ถ้าพูดถึงตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีนี้ มีหนึ่งชื่อที่ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ และกำลังกลายเป็นศูนย์กลางของข่าวใหญ่ในพรีเมียร์ลีก ชื่อนั้นคือ มาร์ค เกฮี กัปตันทีมคริสตัล พาเลซและกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย 25 ปี ล่าสุด รายงานจากทั้ง BBC และ Sky Sports ตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บรรลุข้อตกลงในหลักการ เพื่อคว้าตัวเกฮีมาร่วมทีมในเดือนนี้ นี่ไม่ใช่ดีลธรรมดา เพราะซิตี้แทบไม่เคยเร่งซื้อกองหลังกลางฤดูกาลถ้าไม่เจอสถานการณ์จำเป็นจริงๆ คำถามสำคัญคือ อะไรทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องขยับตัวเร็วขนาดนี้ และการมาของเกฮีกำลังจะเปลี่ยนสมดุลแนวรับของเรือใบสีฟ้าอย่างไร ในคลิปนี้เราจะค่อยๆ แกะทุกมุมของดีลนี้ไปพร้อมกัน สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด เหตุผลที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ขยับตัวอย่างจริงจัง และเลือกเดินหน้าดีลมาร์ค เกฮีในเดือนมกราคม ไม่ใช่เรื่องของโอกาสในตลาด แต่คือคำว่าความจำเป็น ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาแนวรับของซิตี้เจอกับปัญหาใหญ่พร้อมกันถึง 2 ตำแหน่ง เริ่มจากยอสโก กวาดิโอกองหลังสารพัดประโยชน์วัย 23 ปี ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดหลังได้รับบาดเจ็บหนักจากเกมเสมอเชลซี อาการถึงขั้นกระดูกหน้าแข้งแตกและต้องพักยาวกว่าที่สโมสรประเมินไว้ตอนแรก ขณะเดียวกันรูเบน ดีอาสหัวใจสำคัญในเกมรับ ก็มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริง ซึ่งหมายถึงการหายไปจากทีมอย่างน้อย 4-6 สัปดาห์ สำหรับทีมอื่นอาจเลือกประคองสถานการณ์ไปก่อน แต่สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่ต้องรุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีกและรายการบอลถ้วยพร้อมกัน การขาดกองหลังตัวหลักแม้เพียงไม่กี่นัดอาจหมายถึงการหลุดจากเส้นทางรุ้นแชมป์ และนี่คือจุดที่ชื่อของมาร์ค เกฮีกลายเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด เขาเป็นกองหลังที่ฟิต มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวนาน ซิตี้ไม่ได้มองหาดาวรุ่งเพื่ออนาคต แต่กำลังมองหากองหลังที่พร้อมลงสนามได้ทันที ถ้าจะอธิบายมาร์ค เกฮีในประโยคเดียว เขาคือกองหลังที่เติบโตจากความเงียบ แต่พิสูจน์ตัวเองด้วยผลงาน เกฮีเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับเชลซี แต่โอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่มีจำกัด จนกระทั่งย้ายมาคริสตัลพาเลซในปี 2021 และที่นั่นเขาไม่ได้เป็นแค่กองหลังธรรมดา แต่ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมในวัยที่ยังไม่ถึง 25 ปี สิ่งที่ทำให้เกฮีโดดเด่นไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่ง แต่คือการอ่านเกม การยืนตำแหน่ง และความนิ่งภายใต้ความกดดัน เขาเป็นกองหลังที่เล่นกับบอลได้ กล้าออกบอลจากแดนหลัง และไม่ตึงสนามในเกมใหญ่ ผลงานของเขาพาพาเลซคว้าแชมป์ FA คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร รวมถึงชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลในคอมมูนิตี้ชิลด์ ในระดับทีมชาติเกฮีกลายเป็นตัวเลือกหลักของอังกฤษ และมีบทบาทสำคัญในเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศยูโร 2024 นี่คือเหตุผลที่ไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และบาเยิร์นมิวนิกต่างจับตามองเขามานาน และเมื่อโอกาสเปิดในเดือนมกราคมแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่พร้อมปิดดีลมากที่สุด ถ้าเรื่องราวของมาร์คเกฮีจะมีจุดหักมุมสำคัญ ต้องย้อนกลับไปที่ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ในเวลานั้นเกฮีคือเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลทีมของอาร์เนอร์สล็อตที่กำลังมองหากองหลังเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งระยะยาว ดีลนี้ไปไกลมาก ถึงขั้นมีรายงานว่าค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์ และเกฮีได้เริ่มขั้นตอนการตรวจร่างกายแล้ว ทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย แฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนเริ่มมองว่าเกฮีคือกองหลังตัวใหม่แห่งแอนฟิลด์แต่แล้ว ในชั่วโมงสุดท้ายของวัน deadline ดีลนี้กลับล่มลงอย่างไม่คาดคิด เหตุผลไม่ได้ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือคริสตัลพาเลซเลือกเก็บเกฮีไว้ แทนการปล่อยตัวในราคาที่พวกเขาไม่พอใจ เวลาผ่านไปไม่กี่เดือนสถานการณ์กลับตาลปัตร สัญญาของเกฮีกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ นั่นหมายความว่าพาเลซเสี่ยงเสียกัปตันทีมไปแบบฟรีๆ หลายสโมสรจึงเลือกรอเพื่อเซ็นฟรีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เลือกเส้นทางที่ต่างออกไป พวกเขาไม่ต้องการเสี่ยงกับปัญหาแนวรับ และไม่ต้องการเข้าสู่การแย่งตัวแบบไร้ความแน่นอน ซิตี้จึงตัดสินใจยื่นข้อเสนอที่จริงจังเพื่อปิดดีลให้ได้ทันที นี่คือจุดที่ดีลของเกฮีเปลี่ยนจากการรออนาคต กลายเป็นการตัดสินใจในปัจจุบัน
เมื่อเข้าสู่ช่วงไม่กี่วันล่าสุด ความคืบหน้าของดีลนี้ชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รายงานจากทั้ง BBC และ Sky Sports ตรงกันว่า Manchester City และ Crystal Palace อยู่ในขั้นตอนการเจรจาขั้นสุดท้าย ประเด็นเรื่องค่าตัวเข้าใกล้ข้อตกลง และทั้งสองฝ่ายเชื่อว่า สามารถหาจุดตรงกลางได้ในไม่ช้า ในส่วนของเงื่อนไขส่วนตัว แม้ยังไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าไม่น่าจะเป็นปัญหา สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้น่าเชื่อถือมากขึ้น คือคำยืนยันจากโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ เฮดโค้ชของคริสตัลพาเลซเขากล่าวชัดเจนว่าความเข้าใจล่าสุดของเขาคือดีลของมาร์คเกฮีอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย และสัญญาณสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจไม่ส่งเกฮีลงสนามในเกมลีกนัดถัดไป ในโลกฟุตบอลเมื่อผู้เล่นตัวหลักถูกถอดออกจากทีม โดยไม่มีอาการบาดเจ็บ มักหมายถึงเพียงอย่างเดียว สโมสรไม่ต้องการเสี่ยงกับดีลที่กำลังจะปิดลง ทุกอย่างในตอนนี้บ่งชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า การย้ายทีมของมาร์คเกฮีกำลังจะถูกประกาศอย่างเป็นทางการในไม่ช้า หนึ่งในภาพที่ถูกพูดถึงมากที่สุดหลังข่าวการเจรจาของมาร์คเกฮีเริ่มชัดเจนขึ้น คือภาพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในห้องแถลงข่าวก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามตรงๆ ถึงความสนใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อกองหลังคริสตัลพาเลซรายนี้คำตอบของเป๊ปสั้นมากแต่เด็ดขาด nothing to say สำหรับแฟนบอลทั่วไปอาจเป็นเพียงการเลี่ยงตอบคำถาม แต่สำหรับคนที่ติดตามเป๊ปมานาน ประโยคนี้มีความหมายมากกว่านั้น เป๊ปเป็นโค้ชที่หากดีลยังไม่เกิด เขามักจะพูดถึงผู้เล่นในเชิงให้เกียรติ หรือปิดประเด็นด้วยคำว่าเขาเป็นนักเตะของทีมอื่น แต่เมื่อเขาเลือกใช้คำว่าไม่มีอะไรจะพูด นั่นมักหมายถึงสโมสรไม่ต้องการให้ข้อมูลใดๆหลุดออกมา เพราะดีลอยู่ในช่วงอ่อนไหว อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือช่วงเวลาซิตี้เลือกเดินหน้าดีลนี้ ในช่วงที่โปรแกรมการแข่งขันแน่นที่สุดทั้งพรีเมียร์ลีกและเกมสำคัญกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นสะท้อนว่าสโมสรให้ความสำคัญกับดีลนี้ในระดับที่ไม่สามารถรอได้อีกต่อไป นี่ไม่ใช่การเสริมทีมเพื่ออนาคต แต่คือการตัดสินใจเพื่อรักษามาตรฐานของทีม ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฤดูกาล สำหรับคริสตัลพาเลซการเสียมาร์คเกฮีไม่ใช่เรื่องเล็ก เขาไม่ใช่แค่กองหลังตัวหลัก แต่คือกัปตันทีม ผู้นำในห้องแต่งตัว และเป็นสัญลักษณ์ของทีมยุคใหม่ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ทุกคนในสโมสรอยากให้เกฮีอยู่กับทีมต่อไป ตลอดไป แต่โลกของฟุตบอลอาชีพไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียว สัญญาของเกฮีกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ และเมื่อผู้เล่นเริ่มมองหาความท้าทายใหม่ สโมสรต้องตัดสินใจระหว่างขายตอนนี้หรือเสี่ยงเสียฟรี ในมุมของพาเลส การปล่อยตัวในเดือนมกราคม หมายถึงได้ค่าตัวกลับมาทันที มีงบสำหรับเสริมทีมในตำแหน่งอื่น และลดความไม่แน่นอนในห้องแต่งตัว กลาสเนอร์ยังเน้นย้ำถึงความเป็นมืออาชีพของเกฮีตลอดช่วงเวลาที่มีข่าวย้ายทีม เขาลงเล่นทุกนัด ทุ่มเทเต็มร้อย และไม่เคยแสดงท่าทีไม่พอใจต่อสโมสร คำอวยพรจากผู้จัดการทีมคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่า นี่คือการจากกันที่เกิดจากความเข้าใจร่วมกันของทุกฝ่าย
หากการย้ายทีมของมาร์ค เกฮีถูกประกาศอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นี่จะไม่ใช่แค่การเสริมแนวรับธรรมดาของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะไม่ยอมปล่อยให้ฤดูกาลนี้หลุดมือไปเพราะคำว่าขาดตัวเลือก เกฮีไม่ได้ถูกดึงเข้ามาเพื่อเป็นแค่ตัวสำรอง แต่คือกองหลังที่พร้อมแข่งขัน พร้อมกดดัน และพร้อมยกระดับมาตรฐานของแนวรับทันที ในอีกมุมหนึ่ง นี่คือก้าวสำคัญในอาชีพของเกฮี จากผู้นำทีมระดับกลางตาราง สู่สโมสรที่ถูกคาดหวังให้ชนะทุกเกม คำถามต่อจากนี้จึงไม่ใช่เขาจะได้ลงเล่นหรือไม่ แต่คือเขาจะปรับตัวเข้ากับระบบของเป๊ปได้เร็วแค่ไหน และจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญในเส้นทางลุ้นแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่า คำตอบทั้งหมดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในสนามแข่งขันจริง หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ